เด็กใต้สะตอ ถึงอยู่ไม่สวย แต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน รักใครรักจริง ไม่คิดลอกฟัน ถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อ ไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือ เธอลองจับมือเราเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน น้องจะพาพี่ไปแลหนังโรงโนรา เที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณี ไปขอพรให้ใครสุขใจว่าเจดีย์ ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป โอ้